สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงร้านลุงพลนะคะ มาดู ยายพา
ใส่ถุงให้นั่นให้เสียงก็มี
ได้เห็ดอีกแล้ว เออ หืม อ๋อ เรามีอะไรบ่
นั่นดิเฮ็ดปวกก็มีมันหลาย
ยังยังไม่ให้ย่าอีกอยู่
อ๋อ
เฮ็ดนะ เออ อันหลายปานใดล่ะ
อีหยังไร
ห้าร้อยพอดีบ่หกร้อย
เออ ห้าร้อย
อีหยัง
พี่อ๋อกลับแล้วไม่เห็น เอาไปให้ลุงจิมก็ได้
เอาหยังเดียว
มกหน่อไม้
อืมเอาไปโหลด
นี่นะคะโหดโอ้ยยายยายยายได้เห็ดอีกแล้วเป็นไง มากลาย
หานำมาแล้ว
มากลายเด้อจ้ะพี่น้องนี่เห็ดนะคะ
น้อยมากเบิดแล้วเนาะ
มามา ให้ลุงจิมบอก ให้ลุงจิมกับใคร
ไม่ใช่อ๋อบ่อยู่บ่
พี่ออมไม่อยู่ไปไหนเราไม่รู้
ฮะ
กลับแล้วไม่เห็น
แล้วเมื่อล่ะบ่
เออไม่เห็น นี่นะคะ ไม่เห็นพี่อ๋อ
แล้วอยู่จะคนลุงจิมอ่ะ
คนเดียวลุงจิมอ่ะ
เออนั่นแหละให้เราแบ่งมีคนแล้วกินบ่เบิดให้เราแบ่ง
โอเค
โอ้ยเป็นแนะนำเขาเจ้าหลายเขาเจ้า
นี่นะคะ
จะได้เอาไปโหลด
<laughs> เอาหมกหน่อไม้ไปให้ลุงจิม อ๋อ นี่ไงมาแล้ว
จ้า
จักบาทจ๊ะ
ของนั้นของป้าถุงหนึ่งของ ของป้าสอง
รวมแล้วจักบาทไอ้ที่ว่ากับอันเก่าน่ะ
สี่ห้า
ห้าร้อยบ่
ห้าร้อยห้าสิบ
เอาเบิ่งจ้ะ พอดีบ่นี่ ห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ถ้าบ่พอไปเอากับเพิ่นเด้อน่าจะห้าร้อย
ค่ะ
ขาดเพิ่มห้าสิบว่าสินี่ นี่นะคะ เอา หมกหน่อไม้ ให้ลุงจิม ลุงจิมอยู่ไหม ลุงจิมอยู่ไหม ลุงจิม ลุงจิมอยู่ไหม ลุงจิมอยู่ไหนอะ <laughs> เอาหมกหน่อไม้มาให้ เอาเอาน้ำไม่ต้องกินแล้ว
โอ้สตอรี่อยู่รับแทนได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ
โอ้สตอรี่
อ่า
ตอนแก่
อ่า
ของใครทำ
หมกหน่อไม้แม่
อุ้ยทำตาโตเลย
ใส่หมู ใส่หมู
โอ
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำย่านางเพราะว่าย่านางไม่มี
้ มีสองหมกเลยนะนี่
ใช่ แต่ว่า
ให้สองหมกเลยเหรอ
แต่ใช่ค่ะ แต่แม่ใส่ไอ้นี่แทนใบ ใบฟักทองแทนคั้นแทนน้ำย่านาง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้ป้าออนรวยๆนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
ถึงไม่ค่อยนี่ผมว่ากลัวผมจับผมขึ้นไปแล้ว
ไปไปต่อ ครบแล้วเปล่าคะ
ค่ะครบแล้วขอบคุณ
ค่ะครบแล้วเด้อ โอ้ย ยายคือได้แต่เฮ็ดแท้มื้อนี้
เอาไปให้ เอาให้วีออสนี่นะ
ให้ ให้พี่วีออส
เออวีออสถามด้วยว่าเขากินหมกหน่อไม้ไหม
พี่แกอยู่ไหนไม่รู้
เขาก็ช่วยช่วยงานอยู่นี่แหละ
ไม่เห็นไง หนูไม่รู้ว่าแกพักอยู่ไหน
ถามลุงจิมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวไปถาม
วีออสน่ะ
อ่า
ใส่หมูนะบอกเขาด้วย
ค่ะ
ส่วนพี่แอนไว้ส่วนน้องแอนเขาไม่กินหมูเพราะว่าเขากินเจ
พี่ เอาไปให้พี่วีออสนะคะ นกนี่เป็นรถส่งกับข้าวค่ะพี่น้อง
มาวุ่นวายกับชีวิตแม่หลาย
ลุง ฮะ ให้พี่วีออส แกอยู่ไหนอะพี่วีออสอะลุงจิม ไหนสุดท้ายไหน ห้องที่มีเต็นท์น่ะบอก <laughs>
ไม่จริงหรอกค่ะพูด เพราะว่าเจมมี่เรื่องจริงน่ะ บางครั้งเขาก็ไม่ไม่เอาเรื่องจริงนะคะ
ไปค่ะ จงปงจริงปิงวะสัน
ก็พูดหยอกเฉยๆนึ่งแล้วมาลูก เอาไปเลยกระติบหนึ่งครับถูกใจ ลูกเดินเข้าไปเอาให้เขาหน่อย แต่งตัวแล้วบอกพี่เลย
พี่พี่กินหนกหน่อไม้เป็นเปล่าได้เปล่า โอเค หมกหน่อไม้มาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม โอ้ย พระอาทิตย์ส่องเหม่งแล้วพี่น้อง
ใครเปิดเครื่องนี้เป็นมาเปิดให้ด้วยเด้อ เอ้า เขาให้ลำแล้วเหรอ ข้ามมาตรงนี้ได้ไง ข้ามมาเลยนะ
ฮะ
ลำโลด จับก็ย่อมละผู้ใดจะมาเรียก
อ่านงูงูป้าป้าค่ะกอไก่ยังไม่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศเดี๋ยวจะมีการลำ
คอยกินทำอย่างมัก
ลำถวาย
นะคะ
ดู ดูป้าคำสายไปก่อนนะคะ
มาปิดเลย ปิดท้องป้าคำใสเลยว่าไม่ต้องกินข้าวป้าคำใสอีกสามเดือนจะให้กินเออปิดได้แล้วก็ ว่ากันอีก ลำ วันนี้ต้องลำ
จะลำนะคะ
ทำคลิปไว้เลย แม่ แม่เราดูสิโน้ตที่เห็นมันแล่นถูก
จะรำนะคะ
อย่าฟ้าว มีวิธีรีตอง ถ้าทำอย่างนี้ก็ บอกว่าเปิดได้
แม่ลำกี่คน
ลำสอง
สอง
ชื่อเพลงอะไรครับป้าคำใส
ฮะ
ชื่อเพลงอะไรครับเรา
อ่ะเปิดดูซิฟังดนตรีก็พ่อปู่ปริกิตไง
เพลง ด้วยแรงศรัทธา
แรงศรัทธา
เพลงนี้แหละ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกเพลงหนึ่งลูก
เพลงไทย
ไม่ใช่ ขอพรอ่ะขอปู่ นานา
เพลงแรงด้วยแรงศรัทธา
เออ
ผมยังใส่เพลงที่หนึ่ง
เพลงที่หนึ่ง ฟังก็รู้ ใช่ ถูกต้องปิดไว้
เพลงที่สองป่ะเพลงที่หนึ่งครับ
ปิดไว้
<laughs> นี้ป้าคำใสจะลำนะคะ
ผู้ไทยในนกเขาจะไขก่อน ทุกกู้ทุกกู้
เจนนี่ วัด วันนี้รักดีใจจนลืม คือนาง เอานางอะไรนี่ ไม่ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนที่รำแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ